เอา
รวยแล้วจ้ะ
ยืดขาไปยืดขาไป
ยืดขายืดขา
เป็นอะไรเป็นตรงไหนมา
ของแท้
เอาได้เอาเดินดูลงยัง ยืดขาไป
ขอเหมือนกันค่ะ
ไงลงยัง
โล่งครับ
0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
70
ดีไปทำบุญสักคนละ200นะวันไหนก็ได้นะชำระหนี้ส่งนะอุทิศเจ้ากรรมทั้งหมดนะ มดงูแมวพญานาคผีเตโห แล้วก็
เอาไหม ขอ
น
มะพร้าว
กเข้าแมวอ่ะ
หนูยืนนะเดี๋ยวห้อยหนูไปโดนของพี่ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ขอบคุณ
ไหลออก
นั่งถนัดไหมแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะพี่นะ
เอาหมดแล้วนะ
เอ๊ะ
แล้วก็ขอแก้บนด้วยจบเลย
พี่ชื่อเกียง คงปะ ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะคุณแสดงว่าคุณเกียงคง
ขอแก้บนด้วย
ไม่มีคุณเกียงคงนะคะ
จดยังขอแก้บน เอา เดินพี่ลุกลุกลุก เอามากลางๆเลยมากลางๆเลย
ปวดตรงไหน
เป็นไงลงยัง
ปวดหัวเข่าด้วยนะคะ
เนี่ยหลังลงยังอ่ะ
หลังไม่ปวด
มันลงแล้วมันเป็นยังไงลองเดินดูสิ
ปวดช่วงนี้อยู่
<laughs> เอามา
ยังค่ะ
ยืน มาตรงนี้ ยืน
ปวดหัวเข่าเลยค่ะ
ยืนหันหลัง เอาเดินดู เป็นไง
ได้อยู่ค่ะ
ดีแล้ว อ่ะทำบุญนะไปทำบุญนะ
หัวเข่าใช่ปะ
ไม่มันเสกไปทั้งตัวไม่ต้องไปกังวลเนาะเสกทั้งตัว เอาตรงหมดแล้วเนี่ยเดินก่อนดิ เดินดูเอาใส่มาใส่มา เดินกันทุกคนนะ เป็นไง เบายัง
เบาค่ะแต่ปวดหัวเข่าสอง
มา
พี่เล็ก
จะซ้ำนะ
ชื่อ ชื่ออะไร
เอามา ไม่เป็นไรมือออก
เป็น
เอาลูกเข่าให้นะ เท้าลูกเข่าเดินดูลงไหม
สลันหลัง
เป็นไง
ลงอยู่
ลงอยู่ก็ดีแล้วเนาะ
ค่ะ
ออกมา เอา
แถมแถม
เอาไว้โชคดีนะ